สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม เตารีดนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้า รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นี่เป็นเนื้อนวะหล่อโบราณนะครับผม หรือเรียกว่าหล่อนำฤกษ์นะครับผม พระแบบนี้เนี่ยจะหายากมากนะครับ แล้วก็หล่อที่วัดช้างให้นะครับผม พระเนี่ยจะมีหล่อวัดแล้วก็หล่อโรงงานนะครับผม ผมจะหยิบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับผม ความแตกต่าง พระหล่อวัดเนี่ยนะครับ จะมีความหนากว่านะครับผม เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ ก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นมีความคลาสสิกนะครับ สูงกว่าพระหล่อฉีดโรงงานนะครับผม โดยปกติทั่วไปนะครับ ที่เราเจอกันเนี่ยจะเป็นนะครับ แบบนี้นะครับผม เขาเรียกว่านี่นะครับ เรียกว่าเอ่อหล่อฉีดหรือหล่อโรงงานนะครับ แต่ว่าก็ปลุกเสกที่วัดนะครับผม นำมาปลุกเสกที่วัดนะครับ แต่อันนี้นะครับ หล่อนำฤกษ์นี่องค์นี้นะครับ หล่อนำฤกษ์ จะทำการหล่อที่วัดนะครับผม เพียงสองช่อเท่านั้นนะครับ มีจำนวนนะครับ ไม่ถึงหกสิบองค์ สร้างแค่ประมาณห้าสิบกว่าองค์เท่านั้นนะครับ อันนี้ตีแบบเต็มจำนวนนะครับผม แต่พระที่หล่อเสียอะไรไปเนี่ย เราไม่พูดถึงนะครับ ผมคาดว่านะครับ ประมาณห้าสิบองค์ด้วยซ้ำไปนะครับ พระหล่อโบราณเนี่ย ยังไงก็ต้องมีแหว่งมีเสียนะครับผม ความแตกต่างแบบนี้จะหล่อฉีดไม่มีคราบดินคราบเบ้านะครับ ส่วนอันนี้จะมีคราบดินคราบเบ้า แล้วก็นะครับ มีการแต่งตะไบนะครับผม ด้านหลัง โค้ดเนี่ยตอกเหมือนกันนะครับ เนี่ยเส้นสายข้างหลังเนี่ย อันนี้เขาเป็นมาจากพิมพ์นะครับผม ส่วนองค์นี้เนี่ยมีคราบดินคราบเบ้า มีรอยแต่งตะไบจริงๆนะครับผม เป็นหล่อโบราณ จะมีเครื่อง เขาเรียกว่าขนาดจะมีความเขื่องความหนากว่าอยู่นิดนึงนะครับผม แต่ผิวเนี่ยผมว่าเพื่อนๆพี่ๆก็แยกได้แล้วนะครับผม เห็นเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าอันนี้มีความต่างฝ่าจริงนะครับผม พระแบบนี้นะครับ เขาจะแจก กรรมการนะครับผม แจกกรรมการแล้วก็บุคคลสำคัญในงานนะครับผม หล่อกันสดๆนะครับ มีปารัมพิธี มีรูปถ่ายนะครับ ใครอยากดูผมส่งให้ดูได้นะครับ มีปารัมพิธี มีรูปถ่าย มีพิธีการ เททองหล่อนะครับ แล้วก็ ปลุกเสกนะครับผม เป็นพระที่น่าแขวนมากนะครับ หล่อแล้วก็ปลุกเสกที่วัด พระเนี่ยไม่มีกล่องนะครับ พระเขาแจกกันในงานไม่มีกล่องนะครับผม แต่ผมมีกล่องสแปร์ไว้นะครับ ผมจะให้กล่องเพื่อนๆพี่ๆไปด้วยนะครับ แบบว่า เช่าพระไปแล้วเดี๋ยวตะขิดตะขวงใจนะครับ แหม เป็นหมื่นนะครับ หลักหมื่นไม่ได้กล่องไปนี่แย่เลยนะครับผม เรามาดูกันที่หน้ากล่องนะครับ คือหน้ากล่องของรุ่นนี้นะครับผม สมเด็จหลวงพ่อทวด วัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี ยี่สิบแปด ธันวา ปี สามเก้า เจตนาในการสร้างนะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพ ที่จังหวัดปัตตานี ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ หล่อวัดนะครับ ปลุกเสกสามวันสามคืนนะครับ พิธีชัดเจนสุดยอดนะครับ หล่อโบราณแบบนี้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามเนื้อนะครับผม เดี๋ยวผมหยิบให้ดูก็ได้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ มาแล้วนะครับ หล่อโบราณ องค์นี้ผมก็เพิ่งลงไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่ราคาผมก็ทำไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ผมก็น่าจะหยิบตั้งแต่ก่อนทำคลิปนะครับ ขอโทษทีนะครับผม ลืมนะครับ ก็องค์นี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่า เป็นเขาเรียกว่า หล่อที่วัดนะครับ เจตนาในการสร้างดีพิธีใหญ่เป็นพระที่ น่าแขวนมากๆนะครับผม ผมบอกเลยนะครับว่าพระรุ่นนี้นี่อนาคตดีอนาคตไกลนะครับ องค์นี้นะครับที่พระสภาพแบบเฟี้ยวฟ้าวสวยขนาดนี้นะครับเพราะว่าเนี่ย ผมเพิ่งระเบิดกรอบมาเลยนะครับรู้สึกว่าเจ้าของเก่าเขาจะเลี่ยมทองมาด้วยนะครับ แต่ก็โชคดีนะครับที่ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเสนอผมมานะครับผมบอกว่าเล่นไหมไม่ต้องถามนะครับเล่นไหมเล่นแน่นอนนะครับ นี่เพิ่งระเบิดกรอบมาเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมบอกนะครับว่า พระเนี่ยหล่อโบราณนะครับ จะมีเพียงนะครับ สามเนื้อนะครับผมจะไม่มีเนื้อนาคเนื้อทองคำนะครับ สามเนื้อ สามเนื้อนะครับสามเนื้อแล้วก็สามพิมพ์นะครับผมพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เขาก็จะมีทองทิพย์มีนวะมีเงินเหมือนกันนะครับเนื้อเอ่อพิมพ์เล็กก็จะมีมีนะครับพิมพ์เล็กเนี่ยก็จะมีเนื้อเงิน เนื้อทองทิพย์เนื้อนวะเหมือนกันนะครับแต่อันนี้นี่เป็นพิมพ์กลางนะครับผมรวมได้สามนะครับ อันนี้ผมก็เปิดไปแล้วนะครับห้าหมื่นห้า องค์นี้ก็เปิดไปแล้วนะครับห้าหมื่น ผมมีกล่องให้ทุกองค์นะครับผม นี่เนื้อเงินหล่อโบราณนะครับ สร้างอย่างละสองช่อนะครับเพียงห้าสิบกว่าองค์เท่านั้น ไม่ได้รวมกันง่ายๆนะครับ องค์นี้อยากดูรูปสตูบอกได้นะครับผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับผม นี่เนื้อเงินผิวสวยๆนะครับ ใครต้องการรูปสตูสนใจเช่า บอกได้นะครับผมส่งให้ดูได้แบบชัดๆเลยนะครับองค์นี้ พร้อมเลี่ยมทองนะครับแต่ว่า ทองก็ไม่ได้หนามากอะไรนะครับผม นี่เจ้าของเก่าเขาเลี่ยมมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อเงินพิมพ์กลางที่สวยหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เนี่ยห้าหมื่นห้าสร้างเพียงห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เนื้อทองทิพย์นะครับ ปึ๊บเนื้อทองทิพย์ตรงนี้นี่ผิวสวยนะครับ หล่อโบราณแบบชัดเจนนะครับผม ชื่อ หนาปึ๊กเลยนะครับพระหล่อโบราณนี่จะหนากว่า ปกติทั่วไปนะครับ ห้าหมื่นนะครับองค์นี้ห้าหมื่น ก็พายุกลางเล่นง่ายๆนะครับส่วนนวะองค์นี้นี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ หล่อโบราณนี่ผมชอบทุกเนื้อนะครับแต่ว่าผมจะชอบนวะมากสุดนะครับผม ในส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่านวะนี่รวมโลหะหลายอย่างนะครับ มีเหล็กน้ำพีด้วยนะครับ หล่อนำเลิกนี่มีชนวนเก่าศูนย์ห้าด้วยนะครับ พระโหดฟอร์มโหดมากนะครับ พิมพ์เล็กเนื้อเงินก็ไปราชบุรีแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่หล่อโบราณสององค์นี้ ก็ มีไปเอ่อโค้ชฟุตบอลทีมชาตินะครับ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ เอ่ออยู่ทางกรุงเทพนะครับ เช่าไปองค์เลี่ยมทองล่าสุดเลยครับ แอบเสียดายอยู่นิดๆนะครับผมองค์นั้นสวยมากนะครับ นี่นะครับ เนื้อนวะหล่อโบราณพระนะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับห้าสิบกว่าองค์เท่านั้นหล่อวัด เนื้อเข้มจัดๆเลยนะครับผม เจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่เนื้อหามวลสารดีนะครับ ศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรี เอ่อเตารีดหล่อรุ่นสองของทางวัดช้างให้นะครับ พระรุ่นนี้นี่อาจารย์นองเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก ก็ใช้ได้แบบสบายใจนะครับเพราะว่าอาจารย์นองเนี่ย ท่านก็ได้ร่วมปลุกเสกพระเนื้อว่านรุ่นแรกหลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายตรงนะครับที่ปลุกเสกหลวงปู่ทวด ต่อจากท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับท่านอาจารย์นอง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ โฟกัสก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมีคราบดินคราบเบ้านะครับองค์นี้นี่ หล่อเส้นหน้าผากได้ลึกได้ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปสตูมานะครับผม เส้นหน้าผากลึก จมูกรุ่นนี้เขาไม่ได้แหลมนะครับเขาเป็นแบบนี้นะครับผม องค์นี้ถือว่าจมูกสวยนะครับปากนี่เป็นกระจับชัดเจนเลยนะครับ ด้านข้าง ดินเบ้า รอยแต่งตะไบองค์นี้แบบ ดูแล้วผมดูแล้วแบบดุดันมากนะครับพระองค์นี้ ครับเบ้า คราบดินนะครับฝัง หล่อโบราณชัวร์ๆนะครับไม่ใช่ว่ามโนไปเองนะครับ ถ้าพระผิวลื่นๆคือพระหล่อ วัดเออเขาเรียกไม่ให้หล่อวัดนะครับหล่อโรงงานนะครับอันนี้แบบ หล่อวัดชัวร์ๆนะครับหลักฐานการสร้างชัดเจนนะครับผม ครับดินครับเบ้าต่างๆดินตรงนี้แน่นเลยนะครับ บัวเด้งทุกเม็ดเลยนะครับ คราบดิน คราบดินตรงแขนนี้มีดินนะครับ สังคติจีวร รอยแต่ง หล่อออกมาเนี่ยเขาก็ต้องใช้ตะไบแต่งด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ไม่แต่งนะครับ โค้ดสวยมากนะครับองค์นี้ โค้ดเถาะมหาพรหมอยู่ด้านล่างนะครับ ยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้า วัดช้างให้หลวงพ่อทวด เนี่ยคราบผิวไฟคราบเบ้าดำๆนะครับผม ส่วนดินอยู่ด้านหน้า ชึบ ดุดันจัดนะครับตรงนี้เนื้อจัดมาก เนี่ยรอยหล่อช่อใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วเขาก็แต่ง ด้วยหินเจียนะครับด้านข้างด้านล่างนี้ ผมจะหยิบเทียบให้ดูนะครับพระหนาหนากว่านะครับผม หล่อโบราณเนี่ยจะหนากว่าแบบชัดเจนนะครับ เนี่ยด้านซ้ายมือนะครับจะหนากว่า ต่างเยอะนะครับ องค์ทองทิพย์อยู่ทางหางตาพอดีนะครับ เนื้อทองทิพย์องค์นี้สวยมากนะครับปกติพระจะดำนะครับผม แต่องค์นี้แบบผิวสปีดสปาร์ตมากนะครับ เนื้อนวะก็เข้มข้น องค์นี้นี่ผมลงไปแล้วนะครับเผื่อเพื่อนพี่ๆเอ่อท่านใดไม่เห็นนะครับ พิมพ์กลางองค์นี้นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับเนื้อนวะโค้ดตอกเต็มดีนะครับ พระสวยนะครับผมพร้อมกล้องเดิมนะครับอันนี้ เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูหล่อโบราณอันนี้กันต่อนะครับ ถามผมว่ามันดีนักดีหนานะครับทำไม เออหลวงปู่เนี่ยดีนักดีหนาไม่แขวนเองหรือไงนะครับแขวนนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆผมก็มีเซตของผมนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์กลางหล่อโบราณด้วยนะครับเพราะว่าผมตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแขวนพระสามองค์นะครับ เนี่ยเอาไปเลี่ยมทองหนาๆอย่างเงี้ยสวยนะครับผม แขวนเข้าเซตนะครับ เป็นเลี่ยมทองเปอร์เซ็นต์สูงๆหนาๆ ปึ๊กนะครับ เอาไปดีไซน์เองได้เลยนะครับสบายใจนะครับผม อยู่ในกรอบทองยังไงก็สวยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีตังค์ดีๆก็ ถ้ายังไม่ไปนะครับก็ว่าจะไปเลี่ยมทองมาอีกองค์หนึ่งนะครับผม เลี่ยมไปเลี่ยมมา รู้สึกว่า ช่วงนี้เลี่ยมไปเยอะนะครับผม ก็ชอบนะครับชอบ ศรัทธาหลวงปู่ทวดนะครับผมเนี่ยเอาไปเลี่ยมทอง พอเลี่ยมทองเนี่ยจะตัดกันนะครับระหว่างทองกับนวะ ก็จะได้เห็นความเข้มขลังนะครับ ดุดันของพระหล่อโบราณหล่อนำฤกษ์นะครับในประลัมพิธีนะครับผม หน้าแขวนนะครับ หน้าแขวนพิมพ์ใหญ่นี้ผมก็เตรียมการนะครับ ว่าจะไปเลี่ยมทองนะครับ ขัดขัดไว้แล้วนะครับผม พิมพ์ใหญ่หล่อนำฤกษ์นะครับ ชืบองค์นี้นี่ ลำปึกนะครับ ดุมากนะครับผม ผิวดุดันนะครับ พระโลโบราณ ถามว่าทำไมมีบ่อยมีเยอะนะครับ ต้องใช้กำลังสูงนะครับผม แล้วก็ถามว่าทำไมถึงมีเยอะได้ใช้เวลานานนะครับผม เป็นสิบปีนะครับ กว่าจะรวมได้แบบนี้นะครับ เขาเล่นพระใหม่กันไปรวยยันไหนแล้วนะครับ ผมก็ เราต้อง สำหรับตัวผมนะครับ ผมเล่นสิ่งที่ผมชอบก่อนนะครับผม แล้วก็ พอผมเก็บแล้วผมไม่ลำบากใจนะครับ ไม่ต้องมาแบบ ลำบากแล้วก็เขาเรียกว่าบางทีแบบล้มมวยขายทิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่มีนะครับผม องค์หลวงปู่ทวดเนี่ย ถ้าเป็นเตารีดสามเก้าบัวรอบอะไรพวกนี้ของที่ผมชอบนะครับ ผมสามารถเก็บได้ยาวนะครับ เพราะว่า เราไม่ทรมานตัวเองนะครับผม เราเก็บเราก็ยังมีความสุขนะครับ เอาขึ้นมาส่อง แล้วก็เอาไปเลี่ยมทอง ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้แขวนนะครับ ผมก็ไม่ได้แขวนนะครับ บางทีเนี่ย แต่ว่าเอามาเรียงในกล่องแล้วส่องตอนกลางคืนนะครับ มันเพลิดเพลินนะครับผม แล้วก็มีความสุขในอีกรูปแบบนึงนะครับ ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้เที่ยวกลางคืนนะครับ ไม่ได้ไปกินเหล้าแล้วด้วยนะครับ เมื่อก่อนก็เคยกินอยู่นะครับ แล้วก็ เอ่อไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับ ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านนะครับ ก็ส่องพระตอนกลางคืนก็โอเคนะครับ มีความสุขดีอีกแบบนึงนะครับผม อยู่เงียบๆนะครับ สบายใจนะครับ ทำคลิปทำอะไรลงไปก็เรื่อยนะครับ แล้วก็เอ่อเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านเนี่ยส่งพระมาขายผมนะครับ บางทีผมก็ได้ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะครับ ถามว่าทำไมบางทีย่อยๆผมไม่ได้ซื้อ คือผมบอกเลยนะครับ ว่าพระเนี่ยผมมีเป็นอีกเป็นพันองค์นะครับ อีกเป็นพันองค์อย่างแน่นอนนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ลงมาในช่องนะครับ เพราะว่า เอ่อยังไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ก็ทำวันละ สองสาม คลิป สี่คลิปนะครับ แล้วแต่คลิปสั้นคลิปยาวนะครับ บางทีผมมีหลายองค์แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้เช่านะครับ ถามว่าทำไมปล่อยเท่านี้แล้วทำไมไม่รับซื้อเข้า คือผมกำลังจะบอกนะครับว่าผมมีเป็นพันองค์แล้วนะครับ เป็นจริงๆนะครับผม ผมเก็บมานานนะครับ มีบางทีเซียนข้างนอกเขายังเคยถามผมเลยนะครับ เมื่อไหร่จะขายหมด ผมก็บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีวันหนึ่งเนี่ย ผมยังเช่าเข้ามามากกว่าปล่อยออกไปเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมอันนี้นี่หล่อโบราณองค์นี้เดี๋ยวจะไปเลี่ยมมา เดี๋ยวจะดูนะครับว่าจะออกมาเป็นไงนะครับ กะว่าจะไปเลี่ยมไม่ได้เลี่ยมตลับนะครับ เพราะว่าไปเจอร้านเลี่ยมมาแล้วผมก็ถูกใจนะครับหนาๆแบบโหดๆรถรถถังเงี้ยดีนะครับ ไปอยู่ในหล่อโบราณหล่อโบราณไปอยู่ในกรอบทองจะเป็นไง ก็จะดูดุหน่อยนะครับ ปึ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ไปเลี่ยมมาเกือบหมื่นเก้านะครับตอนนี้ทองขึ้นด้วยถ้าเลี่ยมตอนนี้นี่น่าจะมีถึงสองหมื่นนะครับผม นี่ก็มีองค์ที่สองเข้ามานะครับก็เลยเปิดนะครับผม เดี๋ยวองค์นี้จะเปิดนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจหาอยู่นะครับเพราะว่าถ้าผมแขวนใหญ่หมดเลยสามองค์นี้ ปวดคอนะครับผม ก็เลยลองเอาพิมพ์กลางนะครับ มาเข้าเซตพระสร้อยสามองค์นะครับผม แขวนก็สร้อยเส้นเล็กๆนะครับ เส้นเล็กๆแน่นๆสองบาทกันยืดนะครับผม จะได้ ไม่ยืดขาดนะครับ ไม่เน้นใหญ่นะครับเอาแบบคล่องตัวนะครับ เนี่ยลองดูนะครับผมว่าองค์นี้นี่แบบ เนื้อจัดมากนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปสตูมาคงสวยน่าดูนะครับ เนื้อปึ๊กเลยแล้วโค้ดองค์นี้สวยนะครับ ผมก็จะใส่กล่องไปให้ด้วยนะครับ ลองไปเลี่ยม ดีไซน์เองเลยนะครับผมหรืออีกแบบนึงนะครับอีกแบบนึง ถ้าเช่าองค์นี้นะครับแล้วอยากจะไปเลี่ยมที่ร้านผมเลี่ยมล่าสุดนะครับแบบ เลี่ยมแบบนี้นะครับเนี่ย ร้านนี้นะครับ ที่ผมไปเลี่ยมประจำตอนนี้ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากเลี่ยม โอนค่าเลี่ยมมาก่อนได้นะครับเช่าพระเสร็จโอนค่าเลี่ยมเดี๋ยวผมเอาไปเลี่ยมให้ครับ จัดให้ได้นะครับผม ถ้าเผื่อแบบไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดที่มีร้านทองไม่ดี ไม่มีร้านเลี่ยมพระสวยๆนะครับฝากผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม แต่คือโอนค่าพระกับค่าเลี่ยมมาก่อนนะครับผม แบบนี้เลี่ยมนี่ก็ชั่วโมงนี้สวยๆหนาๆแบบนี้ก็จะประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับผม ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ เนื้อเขาจัดจริงนะครับตรงนี้ พูดมายาวเลยนะครับผมเพราะว่า คลิปนี้ต้องให้ดูอะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นองค์ประกอบไปด้วยเพราะว่าเป็น เอ่อทำความเข้าใจนะครับกับพระรุ่นนี้นะครับผม ก็ได้เผยแพร่ด้วยนะครับได้เผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ได้รู้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ว่ารุ่นนี้เนี่ยเออเขามีแบบหล่อที่วัดด้วยนะครับเป็นหล่อโบราณอะไรอย่างนี้นะครับผม สวยทั้งนั้นเลยนะครับผม พิมพ์กลางทองคำก็มีนะครับ รุ่นนี้แต่ไปแล้วนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ เช่าผมไปซะแล้วนะครับ พิมพ์กลางทองคำ สวยๆนะครับ ก็นะครับสำหรับนวะพิมพ์กลางองค์นี้นะครับผมผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นะครับ รับรองนะครับว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมจะได้ของดีไปใช้นะครับผม ถามว่าไปเช่าพระปีศูนย์ห้า อืม พวกเอ่อหนังสือปั๊มอ่ะได้ไหมได้นะครับผมราคานี้ได้นะครับ แต่นะครับถ้าเป็นศูนย์ห้าตัวท็อปเนี่ย คือก็เป็นแสนนะครับผม แต่ถ้าเป็นพระหล่อเนี่ยศูนย์ห้าถ้าสวยขนาดนี้นะครับ พิมพ์กลางเนี่ยริมริมสองแสนนะครับผม แต่ก็เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ไม่ใช่เนื้อนวะแบบนี้ อันนี้คือเรียกว่าเป็นพระยอดยอด ของ เอ่อรุ่นสามเก้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยอดยอด ของปีศูนย์ห้าเป็นล้านนะครับผม อันนี้คือยอดยุคกลางนะครับ ก็จะไปแตะแตะเขาเรียกว่าพระเอ่อของยุคต้นได้นะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับผม แต่อันนี้แบบ ความคลาสสิกสูงนะครับผม เก็บก็ต้องเก็บแบบนี้นะครับ ถ้าเอ่อเก็บแขวนเองนะครับ เพราะว่าตัวผมเองผมก็ยังแขวนนะครับพระรุ่นนี้ชอบชอบมานานนะครับ เพราะว่าเอ่อมีประสบการณ์นะครับ กับตัวเองนะครับผม ผมคนภาคกลางนะครับ ว่าทำไมมาเล่นหลวงปู่ทวดได้นี่ เพราะว่าประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับผม เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะครับ สองรอบนะครับ เกือบตายทั้งนั้นนะครับผม แต่รอดนะครับ ก็เลยแบบเก็บพระรุ่นนี้มาเรื่อยๆจนมีเยอะนะครับผม แล้วก็พอมีเยอะเนี่ยเรา ก็เรียกว่าอะไรนะครับ ไปเจอของตอนนั้นไปเจอของสวยกว่า เราก็เอ่อปล่อยของที่สวยน้อยของเราออกไป เก็บพระที่สวยกว่าเข้ามานะครับ มันก็เป็นระบบนี้แหละครับ เล่นพระ จะถามว่าจะให้ผมเช่าเข้าเช่าเข้าอย่างเดียวเนี่ย บางทีเราก็ เอ่อใช้ทุนทรัพย์สูงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ หลายๆคนที่เล่นพระนะครับ แต่ผมเล่นพระเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆเชื่อไหมครับ ผม แทบไม่ได้เคยขายคืนเจ้าของเลยนะครับ ผมก็จะเก็บของผมเองอะไรเองนะครับ จะใช้ตังค์เนี่ยผมก็หาปล่อยเองอะไรเองนะครับ นี่อันนี้คือส่วนตัวของผมนะครับ มาเล่าให้ฟังเพราะว่า มัน ผมเนี่ยเล่นเล่นไปแล้วนะครับ มันเหมือนแบบว่า เอ่อ บางทีเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยเราเป็นเซียนนะครับ เราต้องรับผิดชอบตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยแบบงองแงงไป เขาเรียกว่าไปไปขอร้องเขาอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าตอนที่ผมขายเนี่ยบางอย่างผมซื้อมาผมขายแล้วผมกำไรผมก็ไม่ได้ไปแบ่งเขานะครับเขากำไรผมแล้วผมไปกำไรคนอื่นมันคือจบนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ไอ้นี่นะครับอันไหนบางทีแบบไปประมูลเล่นๆนะครับเมื่อก่อนไปประมูลเล่นๆเช่ามา เจ็ดพัน นะครับประมูลได้ ห้าพัน กว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้อง มันเจ็บมันก็คือเจ็บนะครับผม ไม่มีร้องนะครับพอร้องแล้วเสียอาการนะครับ นี่ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆเอาเนี่ยเช่าเนี่ยไปเลี่ยมทองหนาๆนะครับ รับรองว่า น่าแขวนมากนะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้เปิด ห้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ